ในโขนรามเกียรติ์เนี่ยมีการใช้ตัวแทนออกไปทำหน้าที่บ้างไหม
โอ้ตลอดเวลาค่ะ <laughs> คือเราจะค้นพบว่าขนาดในตัวรามเกียรติ์เองเนี่ยตัวละครเอกก็จะเป็นเหมือนกับเป็น top executive management ที่จะให้พวก middle management และ lower management ไปสู้ก่อน
ไปสู้ก่อน
ตัวเองก็คือจะบงการและเอาเข้าจริงคนที่ชักใหญ่ที่สุดก็คือคนที่นั่งบงการอยู่ข้างหลังแต่ไม่ใช่ทัพหน้า
ครับ ทศกัณฐ์เนี่ยใช้ตัวแทนเชิดชัดเจน
อ่าฮะ
เดี๋ยวสั่งให้ลูกออกไปรบเดี๋ยวสั่งให้น้องออกไปรบเป็นคำสั่งเบญจกายเป็นลูกของพิเภก
อือฮะ อืม เพก
ก็คือเป็นหลานของทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์
อืม
ทศกัณฐ์ก็ใช้หลาน ว่าเธอต้องปลอมตัวเป็นสีดา
อืม
แล้วแกล้งตายลอยน้ำไป เพื่อให้ พระรามคือทศกัณฐ์เนี่ยมองพระรามเป็นเด็ก
อืม
อืม
ไอ้เนี่ยมันเด็กพระรามพระลักษณ์เนี่ยมันเด็กสองคน
อืม
มันไปไม่ถึงไหนหรอก
อ๋อ
ไปได้ไม่กี่น้ำแล้วไอ้เด็กสองคนเนี่ย
อืม
อ๋อ
ทำให้มันเสียใจซะ ทำให้มันเสียหน้าซะ
อืม
ไอ้เด็กสองคนด้วยอารมณ์ที่มันเด็ก แล้วมันดีมันรักเกียรติยศของมันเดี๋ยวมันก็อายมันก็ออกไป
อืม
มันไม่สู้กับเราแล้วล่ะ
จะรู้วิธีการใช้ประโยชน์จากแต่ละเพศสภาพ
อืม
คือถ้าผู้ชายจงไปรบ
ครับ
ใช่ไหมถ้าผู้หญิงมีเสน่ห์นี่
ไปหลอกล่อ
ไปหลอกล่อหรือไปปลอมตัว
อืม
หรือไปยั่วคือจะใช้อะไรสักอย่างที่รู้ว่าเป็นจุดอ่อนของฝั่งตรงข้ามแล้วก็จะชนะเสมอ
ครับ